สวัสดีครับทุกท่านผมคุณเมืองนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Latte Boy Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมี 5 ลำดับเลเยอร์ ของดาบใหญ่นะครับที่น่าสนใจมาแนะนำนะครับผม มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ลำดับที่1นะครับผม เป็น skin ของ ซาฟีจิว่านะครับที่ผมเอามาให้ดูอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็เป็นธาตุมังกรนะครับ ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจตรงที่มันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับมี เอฟเฟกต์ออร่าด้วยนะครับออกมาแล้วก็มีแสงออกมาที่อาวุธผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันเท่ดีนะอันเนี้ยก็เลยจัดเข้าไปอยู่ใน 5 ลำดับ เลเยอร์ที่น่าสนใจของดาบใหญ่ ครับผม เดี๋ยวมาดูกันเล็กน้อยนะเหมือนเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู ลำดับที่2นะครับก็จะเป็น skin ดาบเจ็ตนะครับผม อันนี้ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าดาบเจ็ตเนี่ยมันมา จากการที่ทาง Capcom นะครับจัดอีเวนต์ Weapon Design Contest นะครับให้ทางบ้านส่งดีไซน์ที่ตัวเองรู้สึกว่าอยากได้อาวุธแบบไหนส่งดีไซน์เข้ามานะครับก็เรียกได้ว่ามันไม่ได้มาจาก Official นะมาจากทางบ้านผมรู้สึกว่า สมควรแล้วที่จะ ได้เข้ามาติดใน5ลำดับ เลเยอร์ของดาบใหญ่ที่น่าสนใจนะครับ ดาบเจ็ตเนี่ยก็ยังขึ้นชื่ออีกอย่างด้วยนะครับเป็นสุดยอดดาบ meta ตอนยุค high rank นะครับเป็นดาบ meta ไร้ธาตุของดาบใหญ่นะครับผม รวมถึงมีธาตุแฝง ธาตุไฟที่รุนแรงด้วยนะครับแต่ว่าอย่างว่ามันก็ไม่เกี่ยวกับ skin นะ แต่ความสวยงามถือว่าสุดๆเลยนะ ตอนชาร์จจะมีเอฟเฟกต์แสงไอพ่นออกมาด้วยนะครับด้านหลังนะ ลำดับที่3นะครับก็จะเป็นดาบปลานะฮะ <laughs> อันนี้เป็นการล้อเลียนกลับไปยุคตอนสมัยภาค2นะครับ ช่วงภาค2นะครับมันจะมี ปลาตัวหนึ่งให้ตกนะครับเป็นปลาหน้าตาอย่างนี้แหละถ้าตกได้นะครับก็จะมีอาวุธปลาให้สร้างนะครับในร้านค้า ก็จะเป็นดาบใหญ่ ปลานะฮะ ซึ่งภาคนี้ก็กลับมาอีกครั้งเหมือนกันแต่ว่าภาคนี้ไม่ได้กลับมาจากการที่เราไปตกปลานะฮะจะมีอีเวนต์ให้เล่นแล้วก็ไปจัดการเจ้า บีโอโทดัสนะครับเจ้าปลาที่มันเป็นแบบปลาแรดอ่ะ สองตัวเป็น quest event นะครับก็ จะมีดาบนี้ให้สร้างขึ้นมาด้วยนะครับและ ชิ้นส่วนของ ที่ได้จากการเอาไปสร้างดาบเนี้ยก็สามารถเอามาสร้างเป็น layer ได้ด้วยนะครับ ลำดับที่ 4 นะครับผม อันนี้จะเป็น skin ของเนอร์กิกันเต้ high rank นะครับ ก็ ผมรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นดีไซน์ที่ เปลี่ยนรูปลักษณ์จากดาบใหญ่ให้เป็นเหมือน pole axe นะครับ ก็คือเหมือนเป็นขวานอะ อารมณ์เหมือนขวานอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ ก็รู้สึกว่า เอ๊ะมันแบบ มันรู้สึกว่ามันฉีกไปจากเดิมนะ แต่ว่าท่าฟันท่าอะไรมันก็ยังเป็นดาบใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าลักษณะดีไซน์มันออกมาเป็นเหมือนขวาน นะฮะ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ skin นี้นะครับ ที่ผมชอบเลยก็คือเวลาชาร์จจนถึง perfect charge นะครับ ของดาบใหญ่มันจะมี perfect charge ใช่ไหมเวลาเราชาร์จไปอ่ะ มันจะมีเสียงกึกนึงอ่ะเหมือน ผมรู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ดีอ่ะของอาวุธเนกิกันเต้นะครับ ก็เลยว่า น่าสนใจดีนะ ผมว่าเลยสมควรแล้วนะครับ ที่จะติดอยู่ใน 5 อันดับ เลเยอร์ที่น่าสนใจของดาบใหญ่นะครับผม ลำดับที่ 5 นะครับ จะเป็น skin จาก ของ เจ้าหมัดระเบิดนะครับ ตัวใหม่หมัดระเบิดส้มนะครับ Lacking Bakidios ปะถ้าผมจำชื่อมันไม่ผิดนะครับ หรือเรียกกัน บ้านๆเลยก็ได้ว่าเป็นไอหมัดระเบิดส้มนะครับผม ก็ skin ดาบใหญ่ของเจ้าเนี่ย มันมีเอฟเฟกต์เหมือนลาวานะครับ เหมือนเป็นระเบิดอ่ะ เหมือนเป็นเอฟเฟกต์ระเบิดอ่ะ เคลือบดาบ เคลือบตรงคมดาบไว้นะครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยดีว่ะ คือถ้าเราใช้อาวุธประเภทธาตุระเบิดแล้วใส่ skin นี้ทับไปอีกทีนะโอ้โหมันจะสวยมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูแล้วกันนะครับ ลำดับที่ 6 นะครับผม อันนี้มีแถมนะฮะ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันจะมี layer ที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกก็เลยแถมแล้วกันนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับ ลำดับที่ 6 นะครับ จะเป็นดาบใหญ่ของซาเวจโจนะครับ ซาเวจเดวิโจนั่นเองนะครับ ก็เป็น ดาบใหญ่ที่แบบคือแค่รูปลักษณ์มันอะมันก็ดูเถื่อนแล้วนะครับ แล้วยังมีเอฟเฟกต์ธาตุมังกรเข้าไปอีกนะครับ ถ้าเกิดเราใช้อาวุธประเภทมังกรแล้วใช้ skin นี้มันก็สวยไม่เบาเลยนะฮะ บอกได้เลย แหมมันเจ๋งไม่เบาเลย ลำดับที่ 7 นะครับผมก็จะเป็น skin ดาบใหญ่ของคิรินนะครับเรียกว่าเป็นดีไซน์ดั้งเดิมตั้งแต่ยุคสมัยภาคแรกๆเลยนะฮะก็เรียกว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนดีไซน์เลยนะครับสำหรับดาบใหญ่ของคิรินเนี่ยผมรู้สึกว่าอันนี้มัน unique มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะภาคนี้ก็ควรจะได้ติดอันดับด้วยนะครับลำดับเลเยอร์ที่น่าสนใจนะครับ เหมาะแก่การที่จะเอาไปใช้กับ เลเยอร์ที่เป็นดาบใหญ่ธาตุไฟฟ้านะฮะ ซ้อนทับเข้าไปเป็นอันเนี้ย สวยดีนะครับผมรู้สึกว่าสวยดีสวยดี ลำดับที่ 8 เป็นของลาจังนั่นเองนะครับ โหแค่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่า unique ไม่เหมือนใคร นะฮะ ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับดีไซน์ออกมาเป็นเหมือนพวกค้อนของพวก barbarian อะไรพวกนี้นะครับพวกค้อนคนเถื่อนอะไรพวกนี้ เป็นคลับนะครับ ก็ ลาจังคลับนั่นเอง <laughs> คือเป็นแบบไม้ตะบองนะฮะอันใหญ่ ดีไซน์ unique ไม่เหมือนใครนะครับสำหรับของลาจัง อันนี้เป็นลาจังเวอร์ชั่นธรรมดานะครับไม่ใช่ Furious ลาจังนะฮะ ก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่า อันนี้ก็ใช้กับอาวุธธาตุไฟฟ้าได้เหมือนกัน แหมสวยดี ไม่แน่ใจว่าตอนชาร์จจะมีเอฟเฟกต์หรือเปล่านะครับผมเองก็ยังไม่เคยเอาไปลองใช้ด้วยนะฮะ เห็นว่ามันสวยดีมัน unique ดีก็เลยเอามาแนะนำกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ลำดับเลเยอร์ที่น่าสนใจนะครับโอ้โหแม่งไม่ได้มี5ลำดับนะครับมีเยอะกว่านั้นอีกก็เรียกว่าแถมๆแล้วกันนะครับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วกันนะครับ ยังไงถ้ามีอะไร อยากจะพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับหรือมีอะไรที่อยากเสริมนะครับเสริมไว้ด้านล่างได้เลยใครคิดว่าเลเยอร์อันไหนสวยที่สุดหรือใครมีอันไหนที่แบบ คิดไม่เหมือนผม ก็เสนอไว้ด้านล่างได้เลยนะครับยังไงก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า ก็สำหรับนี้สวัสดีครับ